เอ็ม ที แอล Nation ค้นหา บ้าน ห้องสมุด เกี่ยวกับเรา การแปลงร่างเป็นหนังสือเพื่อกลายเป็นตัวร้าย ตัวละครของเหล่าวีรสตรีเปลี่ยนไปหมดแล้ว รายงาน เก้าเปอร์เซ็นต์ บทที่ ยี่สิบเอ็ด นางเอกถูกทำให้แปดเปื้อน นั่นไม่ได้ผลเขาต้องทำมัน เศษหนึ่งส่วนแปด บทที่แล้ว บทต่อไป โฆษณา ร่างกายแข็งแรงพอที่จะทำลายพื้นที่และทำลายทุกสิ่ง นี่คือสิ่งที่เอ็กเชอร์เชนเห็นในชีวิตก่อนของเขาและประสบกับมันด้วยตัวเอง เพียงว่าเขาไม่คาดคิดว่าเส้นประสาทปรับแต่งร่างกาย ซึ่งเขาฝึกฝนมาเพียงไม่กี่วันก็จะทำให้ฝ่ามือของเย่เอ็กโอนแตกได้เช่นกัน นี่เกินความคาดหมายของเขา ตอนนี้ระบบบอกว่าดูเหมือนว่าตราบใดที่เย่เอ็กโอนไม่ใช้ความคิดริเริ่มที่จะเอาชนะเย่เอ็กโอนมันก็จะไม่เป็นไร ไม่แน่ใจแต่ตอนนี้เขาไม่ได้เป็นคนริเริ่ม ดังนั้นเขาจึงปัดเสื้อผ้าสีขาวของเขาเบาๆและพูดด้วยการเยาะเย้ย แค่นั้นแหละคุณกล้าดียังไง ใบหน้าของเย่เอ็กโอนน่าเกลียดมากให้ตายเถอะนี่มันร่างกายแบบไหนกัน เขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นระดับกลางของอันดับสามแล้ว แม้ว่าเขาจะเอาชนะซูเฉินไม่ได้ แต่เขาก็ไม่สามารถทำให้หลุดจากฝ่ามือได้ใช่ไหม ผู้อาวุโสหลิงเตือนในขณะนี้ ร่างกายระดับสี่ฉันใช้พลังมากเกินไปในวงในรีบหน่อย เย่เอ็กโอนตกตะลึง ร่างกายระดับสี่ เป็นไปได้อย่างไร อาจารย์ท่านกำลังทำผิดพลาดหรือเปล่า หลวงพ่อหลิงกล่าวอย่างเคร่งขรึม ถูกต้องซูเฉินคนนี้มีความสามารถอย่างมาก เขาไม่ใช่คนธรรมดา รีบไปกินเทียงไกดีเบาก่อนแล้วดูว่าเราจะก้าวหน้าได้หรือไม่ หากเขาก้าวหน้าเขาจะกลับมาต่อสู้กับเขาในเวลานั้น แต่ตอนนี้เขาเอาชนะเขาไม่ได้แล้ว เย่เอ็กโอนแสดงความไม่เต็มใจแต่ในที่สุดก็กัดฟัน เอาล่ะ หลังจากพูดแล้วเขาก็หันหลังกลับและกำลังจะจากไป โฆษณา ซูเฉินพูดอย่างร่าเริง โยถ้าคุณเอาชนะเขาไม่ได้คุณอยากจะวิ่งหนีคุณเป็นเหมือนสุนัขน่าอายจริงๆ เขารู้สึกว่าในฐานะคนร้ายคำพูดแบบนี้ควรออกมาจากปากของเขา ในฐานะผู้ร้ายคุณต้องโหดเหี้ยมเรียนรู้ที่จะเสียดสีและเรียนรู้ที่จะหยิ่งไม่เช่นนั้นคุณจะไม่ใช่ผู้ร้ายที่ดี เย่เอ็กโอนได้ยินว่าฟันของเขาเกือบจะหัก อย่างไรก็ตามภายใต้คำแนะนำของประมุขหลิงเขาก็จากไปอย่างเด็ดเดี่ยว ซูเฉินไม่ได้ไล่ตามเขาเช่นกันเป็นเหตุผลว่าทำไมเย่เอ็กโอนจึงมีสมบัติแห่งสวรรค์และโลกอยู่ในมือของเขา และถึงเวลาที่จะฝ่าฟันต่อไป หลังจากทะลุทะลวงก็ควรแกล้งทำเป็นเชิงรุก เขากำลังรอให้เย่เอ็กโอนแสดงละครให้เสร็จและจบเรื่อง ตอนนี้ถึงเวลาทำสิ่งที่คนร้ายควรทำแล้ว ฉันจำได้ว่ามีพี่น้องเย่เอ็กโอนสองสามคนจากไฟดาวอะคาเดมี่ ในพล็อตเดิมในฐานะตัวร้ายฉันอยากจะคว้าของ แต่ตอนนี้ฉันต้องผ่านพล็อตนี้ไป เอ็กเชอร์เชนร่าเริงและตามความทรงจำในชีวิตก่อนหน้านี้ของเขา เขารีบไปหาใครสักคนจากไฟดาวอะคาเดมี่ ดูเหมือนนะว่าไฟดาวอะคาเดมี่ก็มีนางเอกด้วย คุณชื่ออะไรโอ้ฮั่วหลิงเอ๋อ คงจะเจ๋งมากสำหรับเขาที่จะคว้าของของนางเอก เมื่อเอ็กเชอร์เชนกำลังมองหาผู้คนจากไฟดาวอะคาเดมี่พวกเขากำลังประสบกับการต่อสู้อันขมขื่น ผู้นับถือปีศาจได้เล็งเห็นพวกเขาแล้ว และแม้แต่ฮูโอลิงเงอร์และคนอื่นๆก็ยังเสียเปรียบเล็กน้อย บนใบหน้าที่สวยงามของเธอในขณะนี้มีท่าทีโกรธเคือง ผู้ร้ายแห่งนิกายปีศาจเจ้ากล้าดียังไงถึงเย่อหยิ่งขนาดนี้ ทุกคนในลัทธิปีศาจหัวเราะเยาะและพูดว่าช่างเป็นสาวสวยจริงสวยจริงจุ๊บจุ๊บเธอจะกลายเป็นทาสของเราในไม่ช้า โฆษณา พวกเขามองดูฮูโอลิงเงอร์ด้วยน้ำลายไหลในดวงตา มีข่าวลือว่าฮูโอลิงเงอร์นี้เป็นอัจฉริยะของฮูโอดาวอะคาเดมี่ของจิเกียอะคาเดมี่และยังมีความงามของลานบ้านด้วยความงามที่ไม่ธรรมดาและทักษะการยิงที่โดดเด่น ในขณะนี้ฮูโอลิงเงอร์ถูกห่อหุ้มด้วยเปลวไฟสีแดงเข้มและความแข็งแกร่งของเธอก็เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า แต่ถ้าเป็นกรณีนี้สองหมัดไม่เหมาะกับสี่มือและเขากำลังดิ้นรนที่จะพยุง เดี๋ยวก่อนทุกคนและรอให้เย่เอ็กโอนกลับมาฮูโอลิงเงอร์กัดฟันของเธอ แม้ว่าเธอจะเกลียดเย่เอ็กโอนมากแต่ก็เหมือนกันในการกลับชาติมาเกิดครั้งที่ เก้าสิบเก้า แต่ไม่มีทางเลยเย่เอ็กโอนคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในสถาบันการศึกษาของพวกเขาในขณะนี้ เมื่อคิดว่าอยากให้คนน่ารังเกียจคนนี้ช่วยตัวเองเธอก็รู้สึกไม่สบายใจเช่นกัน ครู่หนึ่งเธอคิดถึงเอ็กเชอร์เชน เธอบ่นอยู่ในใจว่าชาติที่แล้วเธอบังเอิญล้มและเกาเท้าขวา เอ็กเชอร์เชนเป็นผู้ที่นำยามาให้เธอซึ่งเขาทำให้ภารกิจของอาจารย์ล่าช้าและถูกตำหนิ แต่ซูเฉินก็ยังไม่บ่นและดูแลเธออย่างดี ในทางตรงกันข้ามเป็นเอ็กเชอร์เชนตัวเอกที่เพียงแค่เหลือบมองมันเบาๆและไม่พูดอะไรสักคำ ดังนั้นในใจของเธอเอ็กเชอร์เชนคือผู้ชายของเธอและเย่เอ็กโอนก็ไม่ใช่เช่นกัน ในชีวิตนี้เธอต้องการมีชีวิตอยู่เพื่อตัวเอง ในเวลานี้ผู้นับถือปีศาจหัวเราะเยาะและพูดว่า ฮ่าฮ่าฮ่ามันไม่มีประโยชน์เลยที่ใครจะมา พวกเขาทั้งหมดต้องตาย ในขณะนี้ดวนมุกซินที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดพยักหน้าอย่างลับๆเมื่อเห็นฉากนี้ ใช่ฮูโอลิงเงอร์เป็นผู้หญิงของเย่เอ็กอวน ปล่อยให้ผู้คนในลัทธิปีศาจทำให้ฮูโอลิงเงอร์เป็นมลทินตอนนี้และเย่เอ็กอวนจะร้องไห้เมื่อถึงเวลา ในฐานะนางเอกดั้งเดิมคนหนึ่งเธอรู้เนื้อเรื่องดีและเกลียดเย่ซวนด้วย โฆษณา ตอนนี้เธอตามมาหาเอ็กเชอร์เชนแต่น่าเสียดายที่เธอหาเขาไม่พบ และในไม่ช้าเอ็กเชอร์เชนก็มาเมื่อเห็นฉากนี้เขาก็พยักหน้า เขาจำได้ว่าในชีวิตก่อนตามโครงเรื่องเป็นเย่ที่ได้รับเลือกให้เป็นฮีโร่เพื่อปกป้องความงาม เพียงแต่คราวนี้ดูเหมือนว่าเย่เอ็กโอนยังไม่ปรากฏตัว โวริไม่ใช่เพราะเย่ซวนได้รับบาดเจ็บจากอาการช็อกของฉัน ตอนนี้เขาหายดีแล้วหรือยัง ถ้าเป็นเช่นนี้พนักงานต้อนรับจะไม่ถูกทำให้เป็นมลทินหรือ ซูเฉินสับสนเล็กน้อย นางเอกมีมลทินเป็นหลักโครงเรื่องแตก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นไม่ได้ ไม่เช่นนั้นเขาจะถูกบังคับให้กลับชาติมาเกิด ในขณะนี้ฮูโอลิงเงอร์ทรุดตัวลงอย่างไร้เรี่ยวแรงเขากัดฟันแล้วพูดว่าให้ตายเถอะ พวกที่นับถือปีศาจเหล่านั้นก็ถูมือเข้าด้วยกันแล้วพูดว่าเฮ้มาเถอะคนสวย หลังจากพูดจบฉันก็จะเดินหน้าต่อไป นี่นี่เจ้าโง่เขลากล้าแตะต้องผู้คนจากจิเกียอะคาเดมี่ของฉันเหรอ ในขณะนี้เอ็กเชอร์เชนเดินออกไปอย่างช้าๆและเยาะเย้ย เขาตัดสินใจที่จะช่วยเหลือผู้คนก่อนแล้วจึงคว้าสิ่งของ ทันทีที่คำพูดเหล่านี้หลุดออกมา สมาชิกของลัทธิปีศาจก็ตกตะลึงนี่ใครกัน ดวนมุกซินและฮูโอลิงเกอร์ก็ตกตะลึงเช่นกันเกิดอะไรขึ้น นี่ดูเหมือนจะไม่มีโครงเรื่องดั้งเดิมอยู่ พี เอส ขอบคุณสำหรับ หนึ่งพัน เคล็ดลับของคุณ เพิ่มอีกหนึ่งดอกมีตั้งแต่ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน ดอกเพิ่มอีกหนึ่งดอกประจำเดือนถึง หก ดอกเพิ่มอีกหนึ่งดอกวันนี้เลยเพิ่มอีกแปดดอก คะแนนประเมินคือ เก้าสิบห้า ทุกคนให้คะแนนหลังจาก หนึ่งร้อย เราจะเพิ่มอีก วันนี้โหวตประเมิน สองร้อยสิบ เปลี่ยนแปลงโดยตรง โฆษณา บทที่แล้ว บทต่อไป ข้อกำหนดการใช้งาน นโยบาย ดี เอ็ม ซี เอ ติดต่อเรา นโยบายความเป็นส่วนตัว สองพันยี่สิบสอง เอ็ม ที แอล เอ็น เอ ที ไอ โอ เอ็น Incorporated สงวนลิขสิทธิ์ เอ็ม ที แอล Nation ค้นหา บ้าน ห้องสมุด เกี่ยวกับเรา การแปลงร่างเป็นหนังสือเพื่อกลายเป็นตัวร้าย ตัวละครของเหล่าวีรสตรีเปลี่ยนไปหมดแล้ว รายงาน เก้าเปอร์เซ็นต์ บทที่ ยี่สิบสอง ว้าว นางเอกก็ดูจะพังเหมือนกันเหรอ เศษสองส่วนแปด บทที่แล้ว บทต่อไป โฆษณา ดวนมุกซินและฮูโอลิงเกอร์ไม่เคยคาดหวังว่าฮีโร่ที่ช่วยรักษาความงามในครั้งนี้คือเอ็กเชอร์เชนจริงๆ แม้ว่าพวกเขาจะรู้ว่าโครงเรื่องของชีวิตนี้อธิบายไม่ได้เล็กน้อย แต่พวกเขาไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเปลี่ยนแปลงมากขนาดนี้ ชั่วครู่หนึ่งดวงตาของดวนมุกซินแสดงความขุ่นเคือง เจ้าโง่เขลาฮูโอลิงเกอร์เป็นผู้หญิงของเย่เอ็กโอนทำไมคุณถึงช่วยเธอ เธอยังจำได้ในชีวิตก่อนหน้านี้ว่าฮูโอลิงเกอร์แทงคุณโดยตรงจากนั้นก็เข้าข้างเย่เอ็กโอนตามลำดับ เป็นภาพที่บีบหัวใจมาก ฝุ่นคุณชอบหลี่รูหลิงคุณเกาะติดกับฉันและฉันก็ควบคุมมันไม่ได้ แต่ฮูโอลิงเกอร์นี้ไม่จำเป็นสำหรับสิ่งนี้จริงๆ เมื่อฮูโอลิงเกอร์เห็นเอ็กเชอร์เชนเขารู้สึกผสมปนเป น่ายินดีที่เอ็กเชอร์เชนมาช่วยเธอนี่คือฉากที่เธอรอคอยมานาน ความกังวลก็คือเอ็กเชอร์เชนเข้ามาแทนที่เย่เอ็กโอนดังนั้นมันจะไม่นำไปสู่ผลเสียใดๆ ถ้าพี่เฉินประสบอุบัติเหตุด้วยเหตุนี้ เธอจะไม่ก่ออาชญากรรมร้ายแรงหรือ ในขณะนี้สมาชิกหลายคนของลัทธิปีศาจหรี่ตาลงเล็กน้อย ทารกแรกเกิดตัวน้อยเจ้าอยากตายไหม พวกเขารู้สึกว่าน้องใหม่เป็นเพียงอันดับสองเท่านั้น ต่อหน้าพวกเขาทั้งสามกลุ่มนี้มองหาการละเมิดเพียงอย่างเดียว ฉันอยากให้คุณตาย เอ็กเชอร์เชนกระโดดต่อหน้าทุกคนจากลัทธิปีศาจ เขากำหมัดของเขาแล้วต่อยมันออกไป โฆษณา มุทะลุ เมื่อเห็นสิ่งนี้เหล่าผู้นับถือปีศาจก็ตะโกนด้วยความโกรธ น้องใหม่ตัวน้อยกล้าที่จะเริ่มโจมตีและดูถูกพวกเขาโดยสิ้นเชิง เป็นสิ่งที่ทนได้ซึ่งทนไม่ได้ หลังจากดื่มพวกเขาก็โจมตีด้วยมีดขนาดใหญ่ในมือ ดาบของพวกเขายังเป็นอาวุธระดับสามที่สามารถตัดเหล็กได้เหมือนโคลน บูม อย่างไรก็ตามขณะที่อาวุธของพวกเขาฟาดไปที่ร่างกายของเอ็กเชอร์เชนประกายไฟก็ปลิวไปทุกที่และเสียงก็เหมือนกับการชนกันของทองคำและเหล็ก ร่างกายของเอ็กเชอร์เชนไม่ได้รับบาดเจ็บแต่มีดขนาดใหญ่ในมือของพวกเขาได้บาดโดยตรง เอดอกจันดอกจันไม้ยอ ดวงตาของพวกเขาเบิกกว้าง ทารกแรกเกิดจะมีร่างกายเช่นนี้ได้อย่างไร ความแข็งแกร่งทางกายภาพนี้อย่างน้อยสี่ระดับไม่เช่นนั้นจะไม่สามารถทำให้ดาบใหญ่ของพวกเขาแตกได้ มุมปากของเอ็กเชอร์เชนโค้งงอ คุณกล้าที่จะเอาเศษทองแดงและเหล็กเน่าออกมา เขาเคลื่อนไหวอย่างกระทันหันบีบแขนของผู้คลั่งไคล้ปีศาจโดยตรง และบิดตัวอย่างรุนแรง แตก มีเสียงแตกและคอของผู้นับถือปีศาจก็หักและเขาก็ตายตามคำตอบ สายตาของผู้นับถือปีศาจเหล่านั้นเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ คุณคุณเป็นน้องใหม่ของราชาเหรอ พวกเขาไม่เคยเห็นจิเกียอะคาเดมี่มีน้องใหม่ที่แข็งแกร่งขนาดนี้มาก่อน พวกเขายังเป็นสาวกของนิวเดมอนเขาที่ออกมาฝึกฝนใครจะคิดว่าทั้งสองฝ่ายมีความแข็งแกร่งไม่เท่ากันเลย มุมปากของเอ็กเชอร์เชนซีดลง ฉันเพิ่งเข้าเรียนจิเกียอะคาเดมี่ได้สองสามวัน โฆษณา หลังจากพูดจบเอ็กเชอร์เชนก็จับผู้นับถือปีศาจอีกคนได้และฉีกเขาออกเป็นสองส่วนในทันที ฉากนี้คล้ายกับฉากละครต่อต้านญี่ปุ่นมาก ร่างกายของเอ็กเชอร์เชนเปื้อนเลือดเล็กน้อยแต่เขารู้สึกตื่นเต้นมากยิ่งขึ้น เจ๋ง โดยทั่วไปแล้วตัวเอกจะไม่ทำเรื่องแบบนี้ แต่ตัวร้ายก็ไร้ยางอาย การฆ่าแบบสุ่มแบบนี้ความรู้สึกเหมือนถูกบดขยี้จนหมด มันเจ๋งจริงๆ วิ่ง เมื่อเห็นสิ่งนี้ผู้นับถือปีศาจเหล่านั้นก็สั่นขาและตะโกนอย่างบ้าคลั่ง หลังจากพูดจบแล้วเขาจะต้องรีบถอยหนีไปทุกทิศทาง ไม่มีใครสามารถหลบหนีได้ เอ็กเชอร์เชนหัวเราะเบาๆและเจตนาฆ่าในดวงตาของเขาก็แข็งแกร่งขึ้น เขาโยนและหมุนต่อยศัตรูทีละคน หลังจากอยู่ได้ไม่กี่นาทีฉันก็เห็นว่าพื้นป่าเต็มไปด้วยซากศพแล้ว บางตัวมีแขนและขาขาดบางตัวก็ถูกตัดหัวด้วยหมัดและบางตัวก็มีรูที่หน้าอกด้วย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเอ็กเชอร์เชนใช้ท่าเดียวเพื่อฆ่าทุกคน เอาละแข็งแกร่งมาก จู่ๆสาวกของไฟดาวอะคาเดมี่ก็แสดงความกลัวออกมา ตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่าไฟของพวกเขาเปราะบางเพียงใดต่อหน้าร่างเนื้อเช่นนี้ ดวนมุกซินมุ้ยเมื่อเห็นสิ่งนี้เฉินผู้เกลียดชังก็ฆ่าลูกน้องของเธอทั้งหมด อย่างไรก็ตามเธอไม่พอใจเขาไม่ได้ทำไมเธอถึงชอบเขา ในเวลาเดียวกันเธอมองไปที่ฮูโอลิงเนอร์ด้วยแววตาอิจฉา ให้ตายเถอะนางเอกให้เฉินช่วยคุณและเอาเปรียบคุณ โฆษณา เดี๋ยวก่อนเธอจะฆ่าฮูโอลิงเนอร์คนนี้เพื่อที่จะไม่ทำร้ายฝุ่นของเธอในอนาคต พวกคุณมอบสมบัติทั้งหมดของสวรรค์และโลก เช่นเดียวกับที่ผู้คนของไฟดาวอะคาเดมี่ต้องการขอบคุณเอ็กเชอร์เชนเอ็กเชอร์เชนก็พูดอย่างเรียบๆ ทุกคนในไฟดาวอะคาเดมี่ ความรู้สึกคุณมาที่นี่เพื่อปล้นและการช่วยชีวิตผู้คนเป็นเพียงหนทางเดียวเหรอ บ้าโชคดีที่ตอนนี้พวกเขาถูกย้ายแล้ว เอ็กเชอร์เชนมองไปที่ฮูโอลิงเนอร์แล้วจินตนาการว่าเธอจะพูดอะไรต่อไป สิ่งที่เอ็กเชอร์เชนคุณอวดดีคุณกล้าหาญระวังตัวด้วยเธอบอกกับคณบดีและเจ้าสำนัก หากคุณกล้าปล้นเธอจะขอให้เย่เอ็กโอนสอนเอ็กเชอร์เชนและสิ่งที่คล้ายกันแก่คุณ เขาได้ยินคำพูดแบบนี้ เก้าสิบเก้า ครั้ง และหูของเขาแทบจะเป็นหนังด้าน เพียงแต่การเคลื่อนไหวครั้งต่อไปของฮูโอลิงเนอร์ทำให้เขาสับสนอย่างมาก นี่ฉันมีคำปฏิญาณสองข้อฉันจะให้ทั้งสองอย่าง ฉันก็เป็นของคุณได้เช่นกัน ฮูโอลิงเนอร์มีจิตใจที่อ่อนหวานหน้าแดงและถอดแหวนของเธอออกโดยตรง เดือนมูซิน ซูเฉิน คุณค่า อันนี้เหมือนจะพังเหมือนกันเหรอ เฮ้เฮ้เฮ้มันก็จะอุกอาจหน่อย พี เอส ขอข้อมูล โฆษณา บทที่แล้ว บทต่อไป ข้อกำหนดการใช้งาน นโยบาย ดี เอ็ม ซี เอ ติดต่อเรา นโยบายความเป็นส่วนตัว สองพันยี่สิบสอง เอ็ม ที แอล เอ็น เอ ที ไอ โอ เอ็น Incorporated สงวนลิขสิทธิ์ เอ็ม ที แอล Nation ค้นหา บ้าน ห้องสมุด เกี่ยวกับเรา การแปลงร่างเป็นหนังสือเพื่อกลายเป็นตัวร้าย ตัวละครของเหล่าวีรสตรีเปลี่ยนไปหมดแล้ว รายงาน สิบเปอร์เซ็นต์ บทที่ ยี่สิบสาม ฮั่วหลิงเอ๋อผู้เชื่อฟังอย่างยิ่ง เหล่าวีรสตรีประลองกัน เศษสามส่วนแปด บทที่แล้ว บทต่อไป โฆษณา ซูเฉินไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากนักมาก่อน ท้ายที่สุดระบบก็บอกว่ามีปัญหาในชีวิตนี้ การเล่นนางเอกน้อยก็ควรพิจารณาให้อยู่ในขอบเขตปกติ เพียงแต่สิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนก็คือนางเอกทุกคนที่เขาเจอก็ทรุดตัวลง นี่มันเลวร้ายมากเพราะเขาคือผู้ร้าย ถ้ามีอีกนิดหน่อยระบบจะตัดสินว่าเขาได้เอาโชคของตัวเอกไปแล้ว ระบบคุณก็เห็นแล้วฉันไม่ได้ริเริ่ม ซูเฉินได้รับการฉีดวัคซีนก่อน ระบบตอบกลับ เป็นนางเอกที่มีปัญหาและคุณจะไม่มีปัญหาใดๆหลังจากเสร็จสิ้นโครงเรื่อง ซูเฉินถอนหายใจด้วยความโล่งอกอีกครั้ง ไม่เป็นไร แต่ในอนาคตเราก็ยังต้องฟังให้รู้เรื่อง เพราะโครงเรื่องอาจจะเปลี่ยนไปมากกว่านี้ ยังไงก็ตามฉันบทขยี้เย่เอ็กโอนสองสามครั้งแล้วดูเหมือนนะว่าจะไม่เป็นไร เอ็กเชอร์เชนถามคำถามสำคัญ ระบบใช้เวลานานในการตอบสนอง สำหรับเรื่องนี้ระบบไม่สามารถระบุได้แน่ชัด ในปัจจุบันดูเหมือนนะว่าคุณสามารถเอาชนะเย่เอ็กโอนได้อย่างอดทนแต่ไม่แนะนำให้ริเริ่ม ท้ายที่สุดแล้วหากโครงเรื่องพังทลายลงในระดับหนึ่ง ก็อาจจะยังทำให้เกิดการกลับชาติมาเกิดได้ ซูเฉินยกหน้าผากขึ้นใช่ระบบสุนัขยังคงเป็นระบบสุนัข มาเล่นบทผู้ร้ายอย่างตรงไปตรงมากันเถอะ อย่างไรก็ตามเย่เอ็กโอนอาจไม่สามารถเอาชนะเขาได้อย่างรุนแรง โฆษณา ดังนั้นเขาจึงคว้าแหวนของฮูโอลิงเงอร์ เอามาให้คุณ เขาหยิบของดีที่อยู่ในแหวนออกมาทั้งหมดแล้วโยนแหวนให้เธอ คนอื่นก็ทำเช่นเดียวกัน สักพักหนึ่งมีการเพิ่มต้นน้ำอมฤตระดับสามและสี่จำนวนมากลงในแหวนของซูเฉิน ผู้คนของไฟดาวอะคาเดมี่อยากจะร้องไห้แต่ไม่มีน้ำตาน้ำอมฤตที่พวกเขาพยายามหามาแสนนานได้หายไปแล้ว โวยยอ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 ย อู้หูยอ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  ฮูโอลิงเนอร์พูดอย่างเขินอาย คุณคุณถอดชุดชั้นในของเขาออกไป ซูเฉินสับสนเขาพลิกดูและพบว่ามีสายรัดหน้าท้องอยู่ในแหวนของเขาซึ่งเป็นสีแดง เขาเขินอายเล็กน้อย ความเข้าใจผิดมันเป็นความเข้าใจผิดโดยสิ้นเชิง และฉันก็รีบสุ่มรับมัน หลังจากพูดจบเขาก็โยนของให้กับฮูโอลิงเนอร์ฮั่วหลิงเอ๋อหน้าแดง จริงๆแล้วถ้าคุณชอบฉันสามารถให้เสื้อผ้าของพวกเขาแก่คุณได้ ซูเฉิน เพื่อน้องสาวของคุณ คุณเป็นคนธรรมดาได้ฉันจะขโมยอะไรจากคุณไปล่ะ มุมปากของดวนมุกซินกระตุกเล็กน้อยฮูโอลิงเนอร์ผู้นี้ทรุดตัวลงอย่างอุกอาจ เดี๋ยวเป็นไปได้ไหมที่ฮูโอลิงเนอร์ปลุกความทรงจำของเธอด้วย เธอจะถามทีหลังไม่เช่นนั้นจะอธิบายยากเกินไป เอ็กเชอร์เชนค้นหานาเจียและหลังจากยืนยันว่าไม่มีของส่วนตัวของฮูโอลิงเกอร์เขาก็พยักหน้า อย่าบอกคณบดีหรือผู้อาวุโสของคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่เช่นนั้นคุณจะร้องไห้ ตามการออกแบบของผู้ร้ายซูเฉินกล่าวอย่างชั่วร้าย เหมือนมีฉากหนึ่งคืนนี้อยู่กับฉันอย่าบอกพ่อแม่นะ โฆษณาฮูโอลิงเงอร์ยิ้มหวาน เอาละไม่วันนี้เป็นคุณผู้เยาว์ของฉันที่ช่วยพวกเราไว้ หลังจากพูดจบเธอก็หันศีรษะออกไปมองดูศิษย์ของไฟดาวอะคาเดมี่อย่างเย็นชาแล้วถามว่าคุณคิดอย่างนั้นหรือเปล่า ศิษย์ของสำนักเต๋าไฟ พี่สาวคุณมาจากครอบครัวของเขาหรือจากโรงพยาบาลของเรา ในท้ายที่สุดพวกเขาก็ยอมจำนนต่อความยิ่งใหญ่ของฮั่วหลิงเงอใช่ใช่สิ่งที่พี่สาวพูดนั้นถูกต้อง ฮูโอลิงเงอร์ยิ้มหวานอีกครั้ง พี่เฉินมีอะไรอีกไหมที่คุณอยากจะถาม ซูเฉินบีบคาง ทีหลังทำงานหนักขึ้นจากนั้นค้นหาสมบัติทางธรรมชาติ และมอบทุกสิ่งที่หามาให้ฉัน ช่างเป็นช่างอะไรเช่นนี้ เขารู้สึกเสียใจกับฮูโอลิงเงอร์แม้ว่าเขาจะไม่ต้องการมันก็ตาม ต้วนมู่ซินที่อยู่ข้างๆเธอคลิกลิ้นของเธอเหมือนฝุ่นผง ชาติที่แล้วเขาเป็นคนท้องดำดังนั้นเขาจึงเป็นคนท้องดำด้วย ฮูโอลิงเงอร์ยิ้ม ตกลง เอ็กเชอร์เชนพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ เอาเลยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเมื่อกองทหารใหญ่มารวมตัวกัน หลังจากพูดจบเอ็กเชอร์เชนก็กระโดดและจากไป เขาต้องไปปล้นที่อื่นยุ่งมาก ฮูโอลิงเงอร์มองไปที่ทิศทางที่เอ็กเชอร์เชนออกไปอย่างไม่เต็มใจดวงตาที่สวยงามของเธอเต็มไปด้วยความอ่อนโยน หลังจากรอให้เอ็กเชอร์เชนหายตัวไปเป็นเวลานานเธอก็มองออกไป อารมณ์หงุดหงิดของเธอถูกเปิดเผยอีกครั้งอย่างไม่ต้องสงสัยในขณะนี้ ฉันจะไปหาน้ำอมฤตให้ป้าของฉัน แต่ฉันหาแส้ไฟมาเสิร์ฟคุณไม่ได้ บูม หลังจากพูดจบเปลวไฟก็จุดขึ้นบนร่างของฮูโอลิงเงอร์อีกครั้งและรัศมีของขั้นกลางของอันดับสามก็ถูกเปิดเผยอย่างไม่ต้องสงสัย สาวกหลายสิบคนของไฟดาวอะคาเดมี่กำลังจะร้องไห้พวกเขาเศร้าโศกมาก หลังจากพูดจบพวกเขาก็ออกเดินทางกันเพื่อค้นหาน้ำอมฤต โฆษณา เมื่อเห็นเช่นนี้ต้นมูซินก็เดินออกไปอย่างช้าๆ ผู้หญิงสองคนเห็นมันทันทีและดวงตาของพวกเขาก็เริ่มสั่นไหว เดือนมูซิน ฮั่วหอลิงเกอร์ ทันทีที่ผู้หญิงทั้งสองเห็นพวกเธอก็เต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ ฮูโอลิงเงอร์พูดอย่างเย็นชา ตอนนี้คุณเป็นคนที่พาพี่ของเราออกไปเหรอ ดวนมูซินพูดอย่างร่าเริง ฉันเองฮูโอลิงเงอร์ฉันขอถามคุณคุณปลุกความทรงจำของคุณแล้วหรือยัง ฮูโอลิงเงอร์อยู่ในใจของเธอแล้วแล้วเธอล่ะ ฮูโอลิงเงอร์ถามทันที คุณกลับชาติมาเกิดในโลกที่ เก้าสิบเก้า ด้วยเหรอ เมื่อได้ยินสิ่งนี้ต้วนมู่ซินก็มั่นใจในความจริงมากในขณะนี้ ใช่แต่ฉันไม่สนใจว่าจุดประสงค์ของคุณคืออะไร ฉันจะไม่อนุญาตให้คุณเข้าใกล้ซูเฉิน ฮูโอลิงเงอร์โกรธมาก คุณปีศาจสาวคุณปฏิบัติต่อบราเธอร์เชนอย่างดีในชีวิตก่อนหน้านี้ บราเธอร์เชนเกือบจะถูกทำลายโดยคุณ เมื่อดวนมุกซินได้ยินคำพูดนั้นดวงตาของเขาก็ฉายแววอับอาย เมื่อก่อนตอนนี้ฉันแค่อยากจะปกป้องเขา ฮูโอลิงเงอร์หัวเราะเยาะ ใครจะเชื่อล่ะ ดวนมุกซินยังหัวเราะเยาะ ราวกับว่าฉันเชื่อคุณ ผู้หญิงสองคนตะคอกพร้อมกัน เอ็กเชอร์เชนเป็นของฉัน สุดท้ายด้วนมูซินก็ยิ้มแล้วพูดว่า มันขึ้นอยู่กับความสามารถอาจมีนางเอกมากกว่าหนึ่งคนมาแข่งขันกับคุณและฉัน ฮูโอลิงเงอร์ตระหนักถึงปัญหานี้ เฮ้ถ้าอย่างนั้นก็ขึ้นอยู่กับวิธีการ เขาสามารถเข้าใกล้เอ็กเชอร์เชนได้ตลอดเวลาแต่ดวนมูซินทำไม่ได้ หล่อนชนะ พี เอส ขอข้อมูล โฆษณา บทที่แล้ว บทต่อไป ข้อกำหนดการใช้งาน นโยบาย ดี เอ็ม ซี เอ ติดต่อเรา นโยบายความเป็นส่วนตัว สองพันยี่สิบสอง เอ็ม ที แอล เอ็น เอ ที ไอ โอ เอ็น Incorporated สงวนลิขสิทธิ์ เอ็ม ที แอล Nation ค้นหา บ้าน ห้องสมุด เกี่ยวกับเรา การแปลงร่างเป็นหนังสือเพื่อกลายเป็นตัวร้าย ตัวละครของเหล่าวีรสตรีเปลี่ยนไปหมดแล้ว รายงาน สอง สิบเปอร์เซ็นต์ บทที่ ยี่สิบสี่ วีรสตรีรวมตัว ตัวเอกเย่เอ็กโอนต้องการแก้แค้น เศษสี่ส่วนแปด บทที่แล้ว บทต่อไป โฆษณา ในขณะนี้ดวนมุกซินยักไหล่ แต่ฉันแนะนำให้ร่วมมือกัน ฮูโอลิงเงอร์เยาะเย้ย จะเข้าร่วมกองกำลังได้อย่างไร ดวนมุกซินมุย คุณเห็นมันเองแล้วลี่รูโอลิง ชีเลียน เจียงแลนและเจียงฮงต่างก็อยู่ที่นี่ ฮูโอลิงเงอร์ทำอะไรไม่ถูก ฉันรู้ว่าพวกเขากำลังรบกวนเอ็กเชอร์เชนและแม้แต่เจ้าวังก็ดูเหมือนจะมีปัญหาบางอย่าง ต้วนมู่ซินอยากรู้ว่าเจ้าสำนักของท่านกำลังทำอะไรอยู่ ฮูโอลิงเงอร์กล่าวว่า ฉันอยากจะยอมรับเอ็กเชอร์เชนเป็นลูกศิษย์อย่างยิ่งแต่เอ็กเชอร์เชนปฏิเสธ ดวนมุกซินพูดอย่างไร้คำพูด เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ อย่างไรก็ตามเอ็กเชอร์เชนสนใจเฉพาะลี่รูโอลิงเท่านั้น ในศตวรรษที่ เก้าสิบเก้า เอ็กเชอร์เชนยกย่องลี่รูโอลิงอย่างเมามัน น่าเสียดายที่พวกเขาทั้งหมดถูกลี่รูโอลิงแอบย่องเข้ามาในที่สุดและถูกแทงด้วยดาบจนตาย พวกเขาทั้งหมดพูดไม่ออกผู้เขียนต้นฉบับเขียนเรื่องไก่เผ็ดจนทำให้ฉันอยากจะอาเจียน ฮูโอลิงเนอร์ตะคอกอย่างเย็นชา ลี่รูโอลิงผู้หญิงเลวนั่นให้เธอรับผลประโยชน์ทั้งหมดคราวนี้เราต้องหยุดเธอ ด้วนมู่ซินกล่าวอย่างพึงพอใจว่า คุณจะต้องรับผิดชอบในการส่งต่อข้อความถึงนักบุญ หากคุณต้องการความช่วยเหลือจากนักบุญ คุณก็สามารถบอกฉันได้ หลังจากพูดจบดวนมุกซินก็โยนจี้หยกไปที่ฮูโอลิงเกอร์ หยกนี้มีแก่นแท้และเลือดข้นฮูโอลิงเนอร์เพียงแต่ต้องใส่ใจกับออร่าจากนั้นเขาจึงสามารถสื่อสารกับเธอได้ ฮูโอลิงเนอร์พยักหน้าเบาๆ ใช่แล้ว เมื่อได้ยินสิ่งนี้ริมฝีปากสีแดงของดวนมุกซินก็โค้งงอเป็นโค้งที่สมบูรณ์แบบ จากนั้นร่างของเธอก็กลายเป็นควันดำและหายไป เธอกำลังจะติดตามเอ็กเชอร์เชน ท้ายที่สุดตามแผนการแล้วเอ็กเชอร์เชนจะถูกเย่เอ็กโอนทุบตีต่อไป เธอจะปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ไหม ไม่ได้อย่างแน่นอน ซูเฉินมองไปรอบๆและพบว่าน้ำอมฤตนั้นหายไปแล้ว โฆษณา เขากำลังจะกลับไปเมื่อจู่ๆเขาก็จำอะไรบางอย่างได้ หลังจากที่เย่ซวนทุบตีฉันในชีวิตก่อน ฉันก็พบถ้ำและได้รับศิลปะการต่อสู้ที่ไม่ธรรมดา หนึ่งในนั้นคือวิธีการปลูกปีกที่ด้านหลัง ซึ่งสามารถใช้ได้ก่อนอยู่เจียนระดับห้า ประการที่สองมันเป็นวิธีการฝึกฝนแบบทวีคูณผู้เขียนต้นฉบับเปรียบเทียบเพื่อความสะดวกของตัวเอกและนางเอก แต่ชิงสุยเหวินทั้งหมดนั้นไร้ประโยชน์เลย ประการที่สามมีน้ำอมฤตล้ำค่ามากมายอยู่ข้างใน และในหมู่พวกเขามีน้ำอมฤตระดับห้า เทพแอมเบอร์กริดดอกไม้แห่งเทพ ดอกน้ำลายของมังกรตัวนี้ค่อนข้างพิเศษ มันสามารถทำให้จิตวิญญาณและจิตสำนึกของคนอารมณ์ดีขึ้นได้ ในชีวิตที่แล้วเย่เอ็กโอนใช้สิ่งนี้เพื่อเพิ่มพลังให้กับมัน เฮน่าเสียดายฉันไม่สามารถใช้โอกาสของตัวเอกได้ ไม่งั้นฉันจะกลับชาติมาเกิด ซูเฉินถอนหายใจ แต่เขาคิดว่าหลังจากจบเรื่องแล้วเขาจะมีชีวิตอยู่ตลอดไปและร่ำรวยด้วยเงินหลายพันล้านดอลลาร์ ให้ตายเถอะอำพันของเขา มันเป็นเสมือนทั้งหมด ไม่คุ้มที่จะพูดถึง ซูเฉินหันกลับไปอย่างรวดเร็วและเห็นหยางเกาและคนอื่นๆ ลี่รูโอลิงและชีเลียนกลับมาแล้วโดยมองไปที่เอ็กเชอร์เชนด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลี่รูหลิงดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความเอาใจใส่ ซูเฉินตัวสั่นทักษะการแสดงของผู้หญิงคนนี้ดีมากจนเขาเกือบจะเชื่อ ฉันทำงานทั้งหมดเสร็จแล้วแล้วคุณล่ะ ซูเฉินพูดก่อน จี้เหลียนยิ้มและพูดว่าพวกเขายังตามหลังอยู่มากเจ้ายังดีกว่า เอ็กเชอร์เชนพยักหน้า ถ้าอย่างนั้นเรามาทำกันต่อเลยไหมล่ะอย่างไรก็ตามไม่มีการจำกัดเวลา การทดสอบภารกิจในชีวิตก่อนหน้านี้ใช้เวลาหลายวันเช่นกัน โฆษณา ทุกคนพยักหน้าแล้วจากนั้นนำโดยชิเลียนเดินตรงไปที่ป่า เฮกลิ่นเลือดแรงมากดูเหมือนว่าสัตว์ประหลาดแถวแถวนี้จะถูกตามล่าแล้ว หลังจากนั้นเป็นเวลานานทุกคนหาสัตว์ประหลาดไม่เจอและทันใดนั้นก็พูดด้วยความประหลาดใจ ซูเฉินขมวดคิ้วนี่ไม่ใช่โครงเรื่องดั้งเดิม มันผิดพลาดอีกแล้ว แต่ทำไม ใครเบื่อที่จะล่าและฆ่าสัตว์ประหลาดจำนวนมาก เขาหยุดมองดูรอยแผลเป็นของสัตว์ประหลาด และพบว่ามันเป็นรอยดาบ เครื่องหมายดาบทุกอันนั้นคมมากและสัตว์ประหลาดระดับสองและสามเหล่านี้เกือบจะถูกฆ่าด้วยดาบเพียงเล่มเดียว พลังงานดาบนี้คือดาบเมคาของจักรพรรดิฮาออกวนซึ่งสร้างขึ้นโดยจักรพรรดิ ดับเบิลยู แบ่งออกเป็นเก้าชั้น ดาบเล่มนี้ต้องใช้การฆ่าจำนวนมากจึงจะปลอมได้ เมื่อพิจารณาจากลมหายใจคนคนนี้ก็ได้มาถึงระดับแรกแล้ว ในสถาบันจี้เซียก่อนหน้านี้มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่รู้จักวิชาดาบประเภทนี้ ซูเฉินหรี่ตาลงและคิดกับตัวเอง ใช่แล้วนางเอกเย่ซวน เขาคาดเดาว่าตัวเอกเย่เอ็กโอนควรยึดสมบัติแห่งสวรรค์และโลกแล้วใช้สัตว์ประหลาดฝึกดาบดังนั้นสถานการณ์นี้จึงเกิดขึ้น หากเป็นกรณีนี้พลังการต่อสู้ของเย่เอ็กโอนจะทะยานขึ้นอย่างมากและเขาคู่ควรที่จะเป็นตัวเอก ซูเฉินแอบโล่งใจดูเหมือนว่าโครงเรื่องจะไม่ผิดพลาด ตราบใดที่เขารอหนึ่งหรือสองวันในป่าเนบิวลาความแข็งแกร่งของเย่เอ็กโอนก็จะพุ่งสูงขึ้น ในเวลานั้นแผนการเอาชนะเขาจะยังคงดำเนินต่อไปได้อย่างสมบูรณ์ไม่ใช่หรือ ชิเลียนและลี่รูโอลิงก็สังเกตเห็นเช่นกันและขมวดคิ้วทันที มันเป็นพลังงานดาบของเย่เอ็กโอนและโชคของตัวเอกก็เข้ามามีบทบาท โฆษณา เย่เอ็กโอนปลูกฝังทั้งการเล่นแร่แปรธาตุและศิลปะการต่อสู้ เขาแข็งแกร่งมากในด้านการเล่นแร่แปรธาตุและศิลปะการต่อสู้ หากใช้จักรพรรดิฮาออกวนยุนเจี้ยนเอ็กเชอร์เชนจะไม่ทนทุกข์ทรมานหรือไม่ หลังจากคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว ผู้หญิงทั้งสองก็มองไปที่เอ็กเชอร์เชนด้วยสีหน้ากังวล ไม่พวกเขาไม่อนุญาตให้เย่เอ็กโอนทำร้ายเอ็กเชอร์เชนอย่างแน่นอน เย่เอ็กโอนกล้าต่อสู้และพวกเขาก็สังหารเย่เอ็กโอน ชั่วพริบตาก็คืออีกสามวัน หลังจากการค้นหาที่ค่อนข้างยากมอนสเตอร์เป้าหมายก็ค่อยๆพบ ทุกคนในเมืองชิงหยางทำภารกิจสำเร็จแล้ว ถูกต้องใกล้ถึงเวลารวบรวมนักเรียนใหม่ทั้งหมดแล้ว ชิเหลียนกล่าวด้วยความพึงพอใจ เธอกำลังจะส่งสัญญาณให้เหล่าสาวกของโรงเรียนมารวมตัวกัน แต่เขาไม่ต้องการออร่าเลือดที่อยู่ข้างๆเขาพุ่งเข้าหาพวกเขาราวกับคลื่นพายุ ทุกคนตกตะลึงมีกลิ่นอายความชั่วร้ายที่น่าประหลาดใจบรรจุอยู่ในรัศมีของดาบ ทันใดนั้นพวกเขามองย้อนกลับไปและพบว่าคนที่ปล่อยวิญญาณชั่วร้ายคือเย่ซวน ในขณะนี้ดวงตาของเย่เอ็กโอนเป็นสีแดงและมุมปากของเขาก็เงยขึ้น เอ็กเชอร์เชนฉันพบคุณแล้ว พวกเขาค้นพบว่าเย่เอ็กโอนในขณะนี้อยู่ในช่วงปลายของอันดับสามแล้ว ซูเฉินกระพริบตานี่คือตัวเอกใช่ไหม การอัปเกรดไม่สมเหตุสมผล เอาละมาทำลายล้างเขาอย่างหนัก พี เอส ขอข้อมูล โดยเฉพาะคะแนนประเมินน้อยเกินไป โฆษณา บทที่แล้ว บทต่อไป ข้อกำหนดการใช้งาน นโยบาย ดี เอ็ม ซี เอ ติดต่อเรา นโยบายความเป็นส่วนตัว สองพันยี่สิบสอง เอ็ม ที แอล เอ็น เอ ที ไอ โอ เอ็น Incorporated สงวนลิขสิทธิ์ เอ็ม ที แอล Nation ค้นหา บ้าน ห้องสมุด เกี่ยวกับเรา การแปลงร่างเป็นหนังสือเพื่อกลายเป็นตัวร้าย ตัวละครของเหล่าวีรสตรีเปลี่ยนไปหมดแล้ว รายงาน สิบเปอร์เซ็นต์ บทที่ ยี่สิบห้า การโจมตีที่รุนแรงที่สุด ไม่มีการหลุดร่วงของเส้นผม เศษห้าส่วนแปด บทที่แล้ว บทต่อไป โฆษณา ซูเฉินมองไปที่ตัวเอกที่เป็นฆาตกร ไม่เพียงแต่ไม่ตื่นตระหนกแต่ยังมีความสุขเล็กน้อยอีกด้วย คลื่นนี้มั่นคง เขาเลียนแบบน้ำเสียงของผู้ร้ายโดยเล่นอย่างมีรสนิยม เย่ซวนทำไมมือของคุณสบายดีแล้วคุณคิดว่าจะทำอีกครั้งได้ไหม ใบหน้าของเย่เอ็กโอนมืดมน ครั้งสุดท้ายเป็นอุบัติเหตุคราวนี้ไม่มีอุบัติเหตุ ในเวลาเพียงสามวันเขาไม่เพียงแต่ขัดเกลาดาบเมคาของจักรพรรดิห้าวอซวนชั้นแรกเท่านั้น แต่ยังยกระดับอาณาจักรของเขาขึ้นสู่ขั้นปลายของอันดับสามอีกด้วย ที่สำคัญครูยังได้ปลูกฝังมาอย่างดีอีกด้วย วันนี้ไม่มีใครสามารถหยุดเขาเอาชนะเอ็กเชอร์เชนได้เขากล่าว ซูเฉินเยาะเย้ยและพูดว่า ฉันเกรงว่าคุณยังไร้ประโยชน์คุณควรฝังถังขยะอย่างมีสติอย่าออกมาทำเรื่องโง่ๆให้กับตัวเอง เย่เอ็กโอนโกรธมาก คุณกำลังตามมาหาความตาย ซูเฉินดูผ่อนคลายยักไหล่และพูดว่า จริงเหรอ ฉันหวังว่าคุณจะไม่ร้องไห้หนักเกินไปเมื่อคุณคุกเข่าลงและยอมรับความพ่ายแพ้ ซูเฉินรู้สึกว่าเขาเล่นเป็นตัวร้ายได้ค่อนข้างดีและต้องได้คะแนนเต็ม ลี่รูโอลิงและชีเลียนที่อยู่ข้างๆเขาดูกังวลเฉินหยุดคุยโวได้แล้ว คุณอวดแบบนี้ในชาติที่แล้วแต่คุณถูกเย่เอ็กโอนทึ่ง พวกเขาไม่ต้องการที่จะคิดถึงรูปลักษณ์ที่น่าสังเวชนั้น เย่เอ็กโอนหายใจเข้าลึกๆ คุณกล้าที่จะต่อสู้คนเดียวหรือเปล่า ซูเฉินพูดเบาๆ ทำไมคุณไม่กล้า ฉันเกรงว่าคุณจะขี้ขลาด เย่เอ็กโอนหัวเราะเยาะ ดีมากคุณสามารถใช้อาวุธของคุณได้ จี้เหลียนที่อยู่ข้างๆเขาทนฟังไม่ไหว หุบปากการต่อสู้ใต้จมูกของที่นั่งนี้ คุณมีความกล้ามากขึ้นใช่ไหม โฆษณา เย่เอ็กโอนถ้าคุณกล้าที่จะยั่วยุเพื่อนสาวกของคุณอีกครั้ง ฉันจะทำลายคุณทันที จี้เหลียนเปลี่ยนจากการตุ้งติ้งตามปกติของเธอ ตอนนี้เธอพูดอย่างเย็นชา หลี่รูหลิงยังพูดอย่างเย็นชา เย่ซวนไม่เป็นไรที่เจ้าจะทุจริตแต่เจ้ายังต้องการทำร้ายเพื่อนสาวกของเจ้า เจ้ามีเจตนาอะไร เย่เอ็กโอนกัดฟันของเขาเมื่อได้ยินสิ่งนี้ โดยไม่คาดคิดในสายตาของลี่รูโอลิงเขามีลักษณะเช่นนี้แล้ว เขาไม่เต็มใจไม่เต็มใจจริงๆ ดังนั้นเขาจึงคำราม ซูเฉินฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หญิง คุณไม่คู่ควรที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของฉัน ซูเฉินคิดกับตัวเองว่านี่จะไม่ได้ผล และในสถานการณ์ปัจจุบันเขาไม่สามารถขี้ขลาดได้จริงๆ เขาจึงโบกมือแล้วพูดว่า เอาละไม่ต้องกังวลฉันจะสู้กับเขาแล้วดูว่าเขาจะพัฒนาขึ้นขนาดไหน ชี่เหลียนขมวดคิ้วแล้วพูดว่า ไม่ ซูเฉินพูดอย่างไม่อดทน อย่ากังวลถ้าคุณไม่ได้ยิน จี้เหลียน กล้าดียังไงมาตะโกนใส่แม่เฒ่าของฉัน กินหัวใจหมีและน้ำดีของเสือดาวหรือเปล่า ให้ตายเถอะตอนนี้หญิงชราของฉันกลัวนิดหน่อย เป็นเพราะคุณชอบเขาหรือเปล่า หลังจากคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว ชือเหลียนก็กระทืบเท้า ถ้าคุณไม่ใส่ใจก็ไม่ต้องสนใจฮัม คุณไม่รู้จักคนดี คำพูดเต็มไปด้วยท่าทางของเด็กหญิงตัวเล็กๆ ลูกศิษย์โรงเรียนข้างๆเขาตะลึง นี่คือผู้อาวุโสชีเลียนหรือไม่ โฆษณา วออารีคนที่ไม่รู้คิดว่าเป็นภรรยาของซูเฉิน เมื่อเห็นการปรากฏตัวของเอ็กเชอร์เชนลี่รูโอลิงก็ไม่กล้าก้าวไปข้างหน้าเพราะกลัวจะทำให้เอ็กเชอร์เชนขุ่นเคือง ลืมไปเถอะฉันสามารถช่วยคุณได้แบบลับๆ เมื่อเห็นฉากนี้เย่เอ็กโอนก็รู้สึกรำคาญมากยิ่งขึ้น ทำไมผู้หญิงทุกคนถึงหมุนรอบซูเฉิน เขามีทั้งการเล่นแร่แปรธาตุและศิลปะการต่อสู้ และพรสวรรค์ของเขานั้นชั่วร้ายมาก ดังนั้นเขาควรจะเป็นตัวเอก โห วินาทีที่สองหลังจากที่เขาพูดจบเย่เอ็กโอนก็ตรงไปหาเอ็กเชอร์เชนด้วยความโกรธที่เพิ่มสูงขึ้น เขาขยับดาบยาวของเขาเบาๆและดึงดอกดาบออกมาสามดอก ในทันใดนั้นพลังงานดาบก็คมกริบและแสงดาบก็เปล่งประกาย ในท้ายที่สุดดาวห้าแฉกขนาดเท่าลูกบาสเกตบอลที่เกิดจากพลังงานดาบพุ่งเข้าหาเอ็กเชอร์เชนด้วยเสียงผิวปาก มีลมหวีดหวิวอย่างแผ่วเบาเต็มไปด้วยแรงผลักดัน ซูเฉินพยักหน้านี่เป็นชั้นแรกของจักรพรรดิฮาออกวนยุนเจี้ยน ฮาออกวนเทียงซิง หากบุคคลในอาณาจักรเดียวกันถูกโจมตี พวกเขาจะไม่ตายแต่จะได้รับบาดเจ็บสาหัส หลังจากที่เขาชนะเขาจะต้องพ่ายแพ้ แน่นอนว่าคำพูดผิวเผินของเขายังคงเย่อหยิ่ง ฉันไม่กลัววิชาดาบขยะขยะเลย ดังนั้นเขาจึงนิ่งเฉยและเขย่าฮาออกวนเทียงซิงด้วยร่างกายของเขา ลี่รูโอลิงและชีเลียนกังวลอย่างมากศัตรูรายนี้จะไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีก บูม โฆษณา เสียงปะทะดังๆขึ้นและฮาออกวนเทียงซิงก็กระแทกเข้าที่หน้าอกของเอ็กเชอร์เชน เมื่อทุกคนคิดว่าเอ็กเชอร์เชนต้องได้รับบาดเจ็บพวกเขาก็พบว่าเอ็กเชอร์เชนไม่ได้รับบาดเจ็บเลย ฮาออกวนเทียงซิงนั้นเป็นเหมือนสายลมค่อยๆปัดผ่านร่างของเอ็กเชอร์เชนโดยไม่ทิ้งร่องรอยแม้แต่น้อย ซูเฉินตกตะลึงฉันถูมันคุณโอเคไหม นั่นไม่ถูกต้องหนีมาห้าวอซวนเทียนซิงร่วมมือกับช่วงท้ายของอันดับสามและพลังโจมตีเทียบได้กับการโจมตีที่สมบูรณ์แบบของอันดับสามหรือแม้แต่ครึ่งก้าวของอันดับสี่เป็นผลให้เสื้อผ้าของเขาขาดและเขาไม่เสียผมด้วยซ้ำ จริงหรือไม่หลุดร่วง อุกอาจ เขากระพริบตาแต่หน้าอกพบว่าไม่มีร่องรอยและไม่รู้สึกคัน ในขณะนี้ไม่เพียงแต่เอ็กเชอร์เชนเท่านั้นที่ตกตะลึงแต่ทุกคนรอบตัวเขาก็ตกตะลึงเช่นกัน ร่างกายแข็งแกร่งขนาดไหนถึงจะไปถึงระดับนี้ได้ คุณสุดยอดมากคุณคือพระเจ้าคุณคือแสงสว่างคุณคือตำนานเท่านั้น สักการะ เย่ซวนก็กลายเป็นหินทันทีและปลิวไปตามสายลม มุมปากของเขากระตุกอย่างรุนแรงนี่มันไอเวนนี่โอเคไหม นี่คือการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา อย่าพาคนที่น่าตกใจขนาดนี้มานะ พี เอส ขอข้อมูลทุกประเภท โฆษณา บทที่แล้ว บทต่อไป ข้อกำหนดการใช้งาน นโยบาย ดี เอ็ม ซี เอ ติดต่อเรา นโยบายความเป็นส่วนตัว สองพันยี่สิบสอง เอ็ม ที แอล เอ็น เอ ที ไอ โอ เอ็น Incorporated สงวนลิขสิทธิ์